นี่ เปรตชายมีแล้ว เปรตหญิงมีแล้ว ภิกษุมีแล้ว
ก็มีแล้ว
ทีนี้ไปดูมีอะไรต่ออีก
แบบที่สิบแปด ภิกษุณีเปรตได้เห็นภิกษุณีเปรตลอยไปในเวหาสังฆาติบาทประคตเอวและร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชนเปรตนั้นร้องครวญครางภิกษุทั้งหลายภิกษุณีเปรตนั้นเคยเป็นภิกษุณีผู้ชั่วช้าในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
อ่ะแบบที่สิบเก้า
ค่ะ
สิกขมานาเปรต
สิกขมานาแปลว่าอะไร
สิกขมานาแปลว่าสามเณรีที่มีอายุครบสิบแปดปีก่อนอุปสมบทเป็นภิกษุณี
อ๋อ อ๋อ โอเค อ่ะ อ่าน
ได้เห็นสิกขมานาเปรตลอยไปในเวหาสังฆาติบาทประคตเอวและร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชนเปรตนั้นร้องครวญคราง ภิกษุทั้งหลาย สิกขมานาเปรตนั้นเคยเป็นสิกขมานาผู้ชั่วช้าในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม สองแบบสุดท้าย
เอ้าจะหมดแล้วเหรอ
อ้าว ก็มีเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
อ่า นี่ไงยี่สิบกับยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบ สามเณรเปรต ได้เห็นสามเณรเปรตลอยไปในเวหาสังกะสังฆาติบาทประคตเอวและร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชน เปรตนั้นร้องครวญคราง ภิกษุทั้งหลาย สามเณรเปรตนั้นเคยเป็นสามเณรผู้ชั่วช้าในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
สรุปก็คือถ้าเกี่ยวกับสามเณร สามเณรี ภิกษุภิกษุณี
ภิกษุภิกษุณี
จะทำความชั่วช้าในศาสนาของ
อืม
เอ่อพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า อืม
ทีนี้เปรตแบบสุดท้าย ยี่สิบเอ็ด สามเณรีเปรต ได้เห็นสามเณรีเปรตลอยไปในเวหาสังฆาติบาท ประคตเอว และร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชน เปรตนั้นร้องครวญคราง ภิกษุทั้งหลาย สามเณรีเปรตนั้นเคยเป็นสามเณรีผู้ชั่วช้า ในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
จบเรื่องเปรต ยี่สิบเอ็ด แบบ
เยอะเหมือนกันนะ
อืม สนุกไหม
ใช้ได้
อืม